ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ สำหรับเช้านี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน หกแปด นะครับ พอดีเป็นวันหยุดเราได้มีโอกาสอัปเดตทุเรียน ปลูกใหม่นะครับสองเดือนนะครับผมปลูกสองเดือนผมซื้อมาต้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับมีอยู่ด้วยกันสามต้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่อยๆนะครับแซมผมเอาลงไว้ริมรั้วนะครับพร้อมกับพอนอหนึ่ง ลิ้นจี่นะครับนครพนมหนึ่งซื้อมาพร้อมกันก็เลยมาลงข้างๆนี้แหละครับไม่มีเวลาดูหญ้าก็รกนะครับ จากสภาพดินที่ผมทำ แชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับที่เป็นดิน ดินที่เป็นดินปุ๋ยหมักนะครับผมหมักไว้นะครับหมักใน ที่ว่าเป็นแกลบสดผสมกับขี้วัวอย่างละหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็หมักไว้สามเดือนก่อนจะนำมาใช้ก่อนจะนำมาปลูกผมก็ผสมกับดินนะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือซื้อดินกองนะครับดินราคารถละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับหกล้อนะครับแล้วก็มาผสม เอามาทำโคกเล็กๆนี่แหละครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ก็ดินที่เราหมักไว้นะครับสามเดือนพร้อมกับดินหน้าดินนะครับที่ซื้อมานะครับอย่างละหนึ่งต่อหนึ่งนะครับอัตราหนึ่งต่อหนึ่ง หลังจากนั้นผมก็มาแกะถุงดำตัดรากขดนะครับ แล้วก็มาขุดดินบริเวณพื้นดินนะครับพื้นธรรมดาเนี่ยเอาหญ้าเอาอะไรออกบ้างแล้วก็สับให้มัน ร่วน สุยด้านล่างหลังจากนั้นก็ เอาดินที่เราปรุงนะครับเอาลงประมาณสัก สามสี่ปุ้งกีนะครับแล้วก็เอา เอาตั้งนะครับเอานี่แหละเอาทุเรียนนี่ตั้งไว้หลังจากนั้นก็เอาดินที่เราผสม พร้อมปลูกก็คือปรุงอย่างดีแล้วนะครับก็เอามาเทราดลาดก็กบเข้าสองเดือนนะครับสองเดือนก็ได้ยอดใหม่ นะครับประมาณนี้ ยอดก็แทง ไปครั้งหนึ่งแล้วนี่ครั้งที่สองนะครับ เป็นยอดที่สองแล้วนะครับเดือนละครั้งนะครับมันก็จะถอดอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมเพิ่งเอาสแลนออกนะครับพอดีมันได้ฤดูฝนด้วยนะครับเอาสแลนเพิ่งเอาสแลนออกนี่แกะสแลนผมขึงสแลนไว้เดือนหนึ่งนะครับหลังจากนั้นพอดี เห็นยอดมันเดินนะครับแล้วรากมันเดินได้นะครับ พอมันเดินแล้วก็พอดีฤดูฝนด้วยนะครับเข้าสู่ฤดูฝน และที่สำคัญก็คือยอดตัวนี้มันชนกับสแลนนะครับเพราะเสาเสาไม่สูงผมก็เลยแกะตัดสินใจแกะให้มันได้รับน้ำฝนด้วยนะครับแล้วก็ได้อากาศได้แสงนะครับมาดูอีกต้นหนึ่งครับ อันนี้พอนอหนึ่ง มันมีลูกตั้งแต่ผมซื้อมาในเข่งนะครับพอนอหนึ่งเป็นลิ้นจี่นะครับเพราะว่าผมทำสวนที่เป็น เอ่อเป็นพันธุ์จักรพรรดินะครับผมเจ็ดปีแล้วมีอยู่ประมาณได้แค่ประมาณสักกิโลหนึ่งนู้นเพื่อนสมาชิกไกลๆเจ็ดปีแล้วนะครับ มันค่อนข้างจะทำลูกยากนะครับ ก็ผมก็เลยเข้าไปดู YouTube เขาบอกว่านครพนมหนึ่งลิ้นจี่นะครับลองฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับในเรื่องของ นครพนมหนึ่งนะครับมันมีดอกมีลูกมาตั้งแต่อยู่ในเข่ง <laughs> อยู่ในถุงดำนะครับนี่คืออีกต้นหนึ่งนะครับที่ผมจะอัปเดตนะครับ ให้กับเพื่อนสมาชิกสองเดือนเช่นกันนะครับเนี่ยปลูกเหมือนกับที่ผมอธิบายเมื่อครู่นี้นะครับก็สูงประมาณห้าสิบเซนผมยกโคกจำเป็นอย่างยิ่งต้องยกโคกนะครับเพื่อนสมาชิกไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ต้องยกโคกเพื่อไม่ให้ดินมันแน่นจนเกินไปแล้วก็เวลาเราลดน้ำนะครับถ้าเราลดเกินมันก็จะไหลออกแล้วก็ระบายน้ำระบายอากาศได้ดีนะครับย้ำต้องยกโคกนะครับไม่ว่าจะสูงหรือต่ำนะครับ เห็นควรอย่างยิ่งต้องยกโคกนะครับถ้าอย่างนั้นดินมันแน่นเร็วนะครับดินแน่นเร็วก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมฉีดยาไปสองรอบแล้วนะครับฉีดเดือนละครั้งนะครับในเรื่องของยาเพลี้ยแมลงนะครับแล้วก็ฮอร์โมนสาหร่ายสาหร่ายอะมิโนนะครับ ก็ถือว่าไปในทิศทางที่ดีนะครับนี่โคกหนึ่งครับผมปลูกชิดกันนะครับจะติดกันเลยเพื่อให้กิ่งมันโน้มออกไปทางริมรั้วนะครับอันนี้ก็เพิ่งแทงยอดใหม่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ยอดเริ่มเดินละสองเดือนนะครับสองเดือนเพิ่งแกะสแลนออกนะครับมีอยู่ด้วยกันสามต้นประมาณนี้นะครับ ก็ลอง อนำวิธีการปลูกไปใช้นะครับประยุกต์ใช้สำหรับเพื่อนสมาชิกใหม่นะครับ ที่กำลังจะปลูกเพราะช่วงนี้เป็นเป็นช่วงที่เหมาะที่สุดนะครับสำหรับการปลูกทุเรียนไม่ต้องทำสแลนนะครับไม่ต้องทำสแลนปลูกใหม่ไม่ต้องทำสแลนนะครับ พอซื้อมาก็ที่สำคัญก็คือดินพร้อมปลูกนี่แหละต้องใช้เวลาในการหมักใช้เวลาในการผสมแล้วก็ยกโคกนะครับบางทีขุดกับดินธรรมดาอย่างนี้ก็ได้เพื่อนสมาชิก เป็นดินอย่างนี้เราก็ขุดฟื้นหน้าดินซะแล้วก็เอารากหญ้าออกเพื่อให้ดินมันโฟน้ำโฟอากาศนะครับแล้วดินมันไม่แน่นหลังจากนั้นก็ เอาดินปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้เทรองพื้นขึ้นมาสักคืบหนึ่งหรือศอกหนึ่งถ้าเป็นไปได้ถ้ามีเยอะก็ศอกหนึ่งถ้าไม่มีก็สักสามปุ้งกีก็สักคืบหนึ่งหลังจากนั้นก็เอาทุเรียนวางแล้วก็ดินที่เราปรุงอย่างนี้แล้วก็กบแค่นั้นนะครับแล้วก็เสียบด้วยไม้แบบตัวนี้นะครับลมมันแรงนะครับก็รดน้ำตามปกติทุกวันนะครับตลอด ยกเว้นวันฝนตกก็ไม่ต้องรดประมาณนี้นะครับก็ฝากติดตามสำหรับเพื่อนสมาชิกปลูกใหม่ทุเรียนหน้าฝนนะครับปลูกง่ายครับดูแลง่ายก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ